แจ็คกริลิชสองลีโอเฟอร์ดินานด์วันแอนโทนีกดดันค่าตัวสูงปรี๊ดลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเป็นห่วงแอนโทนีว่าที่ปีกใหม่ของปีศาจแดงว่าจำเป็นจะต้องแบกรับความกดดันในเรื่องของค่าตัวหลังได้ย้ายมาด้วยเม็ดเงินมหาศาลนะครับหนึ่งร้อยล้านยูโรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเซ็นสัญญาคว้าตัวแอนโทนีอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งณตอนนี้นักเตะก็อยู่ที่แคริงตันหลังจากบินมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์อย่างไรก็ดีครับสตาร์ดังในวัย ยี่สิบสอง ปีมีค่าตัวที่แพงระยับถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร ราว สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ตามการรายงานของสื่อ ซึ่งทำให้อดีตแข้งเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษอดเป็นกังวลไม่ได้ ว่าเขาอาจจะล้มเหลวกับปีศาจแดงหากแบกรับความกดดันไม่ไหวนะครับ โอ้ย เจ้าละละมาใส่เสื้อไฟให้เขาอยู่ซื่อๆนะลูกพี่คุณมองดูแจ็คกริลิชเมื่อปีก่อนก็ได้ เขาไม่เหมือนแจ็คกริลิชคนเดิมเลยที่เคยเล่นกับอาร์เซนอลดังนั้นความกดดันจึงหนักหนาสาหัสเฟอร์ดินานด์ลงความคิดเห็นเปรียบเทียบกับแจ็คกริลิชดาวเตะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ราว สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทก่อนเสริมว่าเขาได้แชมป์ลีกมานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงแฮปปี้และไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่บางครั้งเมื่อนักเตะย้ายทีมด้วยค่าตัวมหาศาล พวกเขาจะไม่มีอิสระในการเล่นเหมือนเคย มันอาจเป็นไปได้ มันอาจเป็นเรื่องค่าตัวด้วย และคุณย่อมกดดันเมื่อถูกรุมจับตามอง อีกทั้งสภาพแวดล้อมใหม่ และวัฒนธรรมใหม่เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คุ้นเคย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คุณต้องเจอเมื่อคุณเซ็นสัญญา แต่คุณต้องมีบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งพอเพื่อจัดการกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ จวดอย่างเดียวอย่าไปหัวซ่ามัน เล่นอย่างเดียวยิ่งอย่างเดียว อย่างเป็นทางการแมนยูปิดดิวยืมตัวดูบาฟสกาฟาบิโซโรมาโนเยลคาลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดิวยืมตัวมาตินดูบาฟสกาในด่านนิวคาสเซิลได้เป็นที่ลงแล้วโดยนักเตะจะเข้ามารับการตรวจร่างกายในวันอังคารนี้นะครับ จวดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอู้ก็ซื้อหลายนะครับกูรวยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงยืมตัวมาตินดูบราฟสกาผู้รักษาประตูเลือดสโลวักของนิวคาสเซิลมาใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลเรียบร้อยแล้วจากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดนักเตะที่น่าที่ถือได้เทียร์หนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับจวด